สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอดมินมีดอยลี่ลายนี้มาฝากกันนะคะลายง่ายๆถักง่ายๆนะคะสำหรับไหมก็เหมือนเดิมนะคะ cotton เทียบเท่าเบอร์16นะคะ เข็มก็เบอร์4 1.25มิลลิเมตรนะคะแล้วก็มีกรรไกรไว้ตัดเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นอันแรกก็คือเราทำโซ่นะคะ6เป็นวงกลมนะคะแล้วเราก็ทำ F ทั้งหมด 15 ครั้งรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ก็เป็น 16 นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ ทุกหลักนะคะเราจะต้อง ทำเพิ่มเป็นหลักละ2นะคะทุกคนนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะแอดมินก็ทำมาได้แล้วนะคะทั้งหมด16หลักเนาะ เหมือนที่แอดมินอธิบายไปนะแล้วก็ ต่อไปก็ขึ้นต้นโซ่3แล้วก็ทุกหลักก็จะใช้ 2 F ในช่องเดียวกันนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเนี่ย2อย่างนี้เลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดนะคะ32หลักนะคะพอถึงจุดเริ่มต้นก็1 2 3แล้วก็ทำ C ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่3นะคะขึ้นต้นโซ่3เป็นหลักแรก แล้วก็โซ่2ไว้สำหรับขั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ข้ามไป1หลักนะคะเราก็จะทำแบบนี้ โซ่2ขั้นข้าม1หลัก นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเรื่อยๆเลย ข้าม1หลัก อย่างนี้เลยนะคะ โซ่2ขั้นข้าม1หลัก เนี่ยจะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ พอเราถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะนับขึ้นไปนะคะโซ่ที่3แล้วก็ทำ4ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ แถวที่4นะคะพอถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้เรา นี่ค่ะเราลด เข้าไปอยู่ในช่องนี้โดยการทำ C แล้วก็ทำโซ่3เป็นหลักแรกนะคะแล้วก็ทำ F อีก2ครั้ง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ ก็นับเป็น3แล้วนะคะแล้วก็ทำโซ่2ขั้น แล้วเพื่อนๆก็ทำ 3F ในช่องนี้ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะโซ่2แล้วก็ทำ X นะคะโซ่2แล้วก็ทำ 3F ในช่องนี้1 2 3โซ่2ขั้น แล้วก็ทำเหมือนเดิมในช่องเดิมอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ทำแบบนี้เลยตาม pattern นี้เลยนะคะ นี่ค่ะมาถึงจุดเริ่มต้นก็1 2นับขึ้นไปโซ่ที่3ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วต่อไปนะคะเลื่อนห่วงอีก2ครั้ง1 2แล้วต่อไปก็ห่วงที่3ให้มันอยู่ตรงช่องนี้นะคะแบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะทำเพิ่มอีก 2F ก็จะได้3หลักแบบนี้แล้วก็โซ่2ขั้น แล้วต่อไปก็ 3F 1 2 3แล้วต่อไปโซ่3แล้วเพื่อนๆก็มาทำ X ตรงนี้นะคะในช่องกลางนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ 3F 1 2 3โซ่2ขั้น แล้วก็1 2 3โซ่3แล้วก็จิ้มตรงกลางนี้นะคะนี่ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่3นี่ค่ะก็จะเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะไปเรื่อยๆค่ะ พอถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะ1 2แล้วก็3แล้วก็เหมือนเดิมนะคะทำ C ต่อไปนะคะแถวที่5เอ้ยแถวที่6นะคะ เหมือนเดิมนะคะจุดเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะคะ โซ่2แล้วก็1 2 3พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปโซ่7ค่ะแถวนี้จะใช้โซ่7นะคะ3 4 5 6 7โดยการเชื่อมหลักต่อไปนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่2ขั้น1 2 3โซ่7 4 5 6 7แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ1 2 3โซ่2ขั้นนี่ค่ะก็แบบแพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้นะลายนี้มันจะคล้ายๆดาวนะคะสวยๆนะคะทุกคน มาค่ะพอถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะทำซี่อย่างนี้นะ ซี่แล้วต่อไปก็ C แล้วต่อไปก็ C อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จโซ่3แล้วก็ทำ 2F โซ่2ขั้น 3F แล้วต่อไปโซ่2ตรงนี้ก็จะนับไปนะคะ1 2 3ต่อไปหลักที่4นะคะเราจะทำ 3F 1 2 3โซ่2แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ หรือใครๆก็ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ง่ายเร็วเร็วด้วยนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ1 2 3 1 2มี2ช้อยให้เลือกนะคะเพื่อนๆเลือกเอาเลยนะคะแต่แอดมินขอแบบนี้ดีกว่าเร็วด้วยนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็หลักต่อไปก็เหมือนเดิม 3F แล้วก็โซ่2 1 2 3นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแบบนี้สวยๆนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะ นี่ค่ะก็ถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ ทำ C ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะต่อไปนะคะแถวสุดท้ายแถวที่8แล้วก็เหมือนเดิมโซ่ที่โซ่3แล้วก็ทำ 2F แบบนี้นะคะแล้วต่อไปโซ่5แล้วก็ 3F เหมือนเดิม1 2 3อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปโซ่3แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ 3F แล้วก็โซ่5ทุกครั้งจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะทุกหลักเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะถักไปเลยนะคะ พอถักครบทุกหลักแล้วนะคะต่อไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะเราก็จะจบงาน นี่ค่ะทำ C เสร็จแล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ แล้วต่อไปก็เก็บไหมเลยค่ะ แอดมินก็จะแทงไปแบบนี้เลยนะคะ แทงเก็บแบบนี้เลย แทงยังไงก็ได้ค่ะซ่อนไหมไปนะคะ ดึงให้แน่นก่อน แล้วเราก็มาจัดทรงทีหลัง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลายดาวสวยๆนะคะ เพื่อนๆเอาไปไว้เป็นที่รองแก้วก็ได้นะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็ทำสลับสีก็ได้นะคะ ก็จะได้สวยงามเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้มีลายใหม่ๆให้มาดูนะกันนะคะ โอเค อย่างนี้ค่ะ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ